โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็ทำการมีแฟนแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากไปเป็นเพื่อนก็ชื่อเฟซก็ตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ชื่อพี่ก็ชื่อว่าม่อนนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็สามารถแอดไปได้นะครับ เพียแบบวันหนึ่งพี่เปิดหน้าเลยประมาณนี้ อาจจะได้เห็นนะครับผมส่วนเยอะพี่ก็ไม่ได้โพสอะไรต่างๆ ครับ ส่วนเยอะเกี่ยวกับเกม Garena Free Fire นะครับผม สำหรับคนที่อยากรู้ข่าวสารก็สามารถมา กดเป็นเพื่อนได้นะครับ ก็ชื่อตามนี้เลยนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามช่องราชาฟรีไฟก็ฝากกดติดตามช่องราชาฟรีไฟด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องราชาไก่ก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งของพี่นั่นเอง มีผู้ติดตาม 12 คนนะครับ ช่องนี้พี่ก็ทำการเปิดหน้าไปแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากเห็นหน้าพี่ เดี๋ยวพี่น่าจะเอาอีกช่องนี้นะครับ มาคอมเมนต์ไว้นั่นเองนะครับ คุณก็สามารถกดเข้าไปในคอมเมนต์เพื่อไปติดตามได้เลยนะครับ ดูคลิปเปิดหน้าก็ได้นะครับผม แล้วก็ให้คุณมาค้นหานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า 4114 Free Fire นะครับผม คุณก็จะเจอกับช่องนี้เลยนะครับผม 4114 TV นั่นเองครับ ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องของพี่นั่นเองนะครับ เป็นช่องโทรศัพท์เครื่องเก่าของพี่นั่นเองครับ แต่ มันก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะก็ฝากไปกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ